สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเรดิโอสุขูสุคนนะครับกา เดี๋ยวเองก็ขอสวัสดีนะครับกับสมาชิกพี่ๆน้องๆสุขูสุคนทุกมุมทุกแจนะครับกับปีนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับของ Radiobanhao ได้มีโอกาสจัดโครงการดีๆ อ่าเป็นโครงการมิตรภาพออนไลน์แบ่งปันสู่สังคมครั้งที่สามนะครับปีนี้ก็ไปทางจังหวัดนครพนมนะครับที่สำนักต้นเผิง ตำบลนาแก่อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมนะครับกา ทางเจ้าภาพเพิ่นก็มีความพร้อม ตั้งทุกด้านทุกด้านนะครับในการ จัดเตรียมงานต่างๆนะครับก็มีทางหัวเรือใหญ่ทางเจ้าภาพก็จะมีทางไอวิทย์นะครับเป็นผู้ดำเนินการประสานงานทางพุ่นนะครับ เพิ่นก็บอกว่าปีนี้โครงการสามารถที่จะดำเนินการไปตามขั้นตอนเวลาที่กำหนดได้สามารถที่จะแล้วเสร็จก่อนที่สมาชิกที่จะไปส่งมอบนะครับหรือถวายนะครับโครงการก็เป็นวันที่สิบสองสิงหานะครับ ของปีนี้นะครับการเดินทางของสมาชิกก็จะเริ่มจากชลบุรีนะครับจะเป็นออกจากทางชลบุรีจะเป็นวันที่สิบตอนแรกนะครับก็จะไปถึงทางคุณ วันที่สิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นสมาชิกก็จะพร้อมห้องพร้อมหน้าพร้อมตากันอยู่ทาง บ้านต้นเผิงนะครับก็จะเป็นแรกวันที่สิบเอ็ดนะครับก็ ปีนี้ก็โครงการเกิดขึ้นได้ก็ย้อนสมาชิกจากทุกมุมนะครับที่ซอยกันเข้ามานะครับพิเศษสุดกับทางเป็นทาง ดีแม็กครับนะครับทาง พี เอ็ม วาย ทีมนะครับก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ซอยเหลือกันเข้ามาทางปัจจัยน้ำจิตน้ำใจนะครับ แล้วก็จะมีของทาง วิทยุมิตรมวลชน หนึ่งร้อยห้าจุดแปดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับวิทยุ สมปน้อยนะครับนำทีมโดยมาโนดอินอินทรสถาพรนะครับเพิ่นก็จะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่ซอยเหลือเข้ามาในโครงการในครั้งนี้นะครับกับพ่อแม่น้องครับกับวันที่แปดกรกฎาคมนะครับที่จะถึงนี้นะครับก็จะเป็นมือรวบรวมซองนะครับว่าเฮาสิได้ปัจจัยประมาณเท่าใดนะครับก่อนที่ส่งมอบไปให้ทางผู้ประสานงานเจ้าภาพทางทางจังหวัดนครพนมนะครับก็เป็นการงานก่อสร้างจึงมีความจำเป็นจะต้องมีการรวบรวมปัจจัยก่อนส่งไปเพื่อให้งานก่อสร้างมันเดินไปตามก่อนมือส่งมอบนะครับ กในนามของวิทยุ Radiobanhao นะครับก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาซอยเหลือมาเบิ่งมาแย่งกันในครั้งนี้นะครับหวังว่าโอกาสหน้าก็คงจะมีโอกาสหรือโครงการดีๆให้กับพี่กับน้องสุขโขทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับสวัสดีครับ
พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าเสื้อสาดแห้งอย่าเหม็นสาบกุยกันเกิดเป็นคนอีสานให้ฮักแพงกันไว้ไผเฮ็ดดีให้ซอยอยู่ซอยสู้อย่าย่านลืนไผเฮ็ดผิดให้ซอยเว้าไขแก่ดอกซอยกันนั่นแหล้วพี่น้องเอ๋ย เสียงพิณห่าวเสียงแค้นกระเจ้าทรงโป่งล่างตัวตรงตอนสะอ่อนแท้แล่อีสาน พี่น้องกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังวิทยุออนไลน์ Radiobanhao เว็บของคนอีสานล้านเปอร์เซ็นต์
แววเสียงพิณเสียงแคนแดนอีสาน คึดฮอดบ้านเฮือนซานถิ่นเก่า คึดฮอดเด้คึดฮอดผู้เฒ่า ท่านคงจะเหงา ยามเฮาจากนา แววสำเนียงเสียงลำขับขาน สืบตำนาน อีสานเคยมีมา คึดฮอดหลายยามไปอยู่เมืองฟ้า ในใจคิดถึงห่วงหา ทุกคราแววยินพินแคน โอ้ย นอ แดนอีสานเฮานี้มีดีตั้งหลายอย่างไผว่าเมืองอีสานห่างสิพาไปย่างดอกเบิงแยง คนอีสานใจบ่แรงถึงแผ่นดินแตกระแหง มาเด้อเจ้ากินข้าวแลงตำมักแตงกับป่าจีลมวอยวอยพัดวี เสียงพินแค้นกะยังหาวกล่อมหนุ่มสาวให้คึดคำไปอยู่ใส ให้ชื่อจำลายขับลำพินแค้นมวนสวนหัวใจ คึดหอดบ้านอีสานถิ่นพินแคน โอ้ยโน แดนอีสานเฮานี้มีดีตั้งหลายอย่างไผว่าเมืองอีสานห่างสิพาไปย่างดอกเบิงแยง คนอีสานใจบ่แรงถึงแผ่นดินแตกระแหง มาเด้อเจ้ากินข้าวแลงตำมักแตงกับปาจี ลมวอยวอยพัดวี เสียงพินแค้นกะยังหาวกล่อมหนุ่มสาวให้คึดหำไปอยู่ใส ให้จื้อจำลายขับลำพินแค้นมวนสวนหัวใจ คึดหอดบ้านอีสานถิ่น พิน แคน